เอาเมียอีกจะคนก็ได้ดิ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเอาเท่ใส่กินใจก่อนมันเป็นอย่างเงี้ยวะ
บ่ได้มานี่เตะ
นู่นตัวนี้พี่น้องพี่
เตะเรือลงบ่ถือก็ยังมา
ยิ้มได้ไหมเจ้าก็ได้
ป้า
ใส่อีกไว้หน่อย
ยกโมยกเปนี่มันแหละ
เอามาให้เจ้ายามตุ้ม
ยามยังบ่มีเงียลงมา
ก็เอาน้ำลูกหนูเขาดิ
สวัสดีครับพี่น้องครับครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับตู้ลมพาเลาะนะครับ บ่าวผู้ไทย มาใหญ่กับพี่น้องไทยยอครับแต่ว่า ไปหากินกับพี่น้องไทยโซนะครับครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับกติพาพี่พน้องครับลงไปเบิงวิถีชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ริมฝั่งของการหาอยู่หากินมาเรียกครอบครัวครับมื้อนี้เฮาสิไปใส่ลอบนะครับ ใส่ลอบดักปลาขาวหน่อยนะครับพี่น้องครับเอามาหนึ่งนะเอามาหมกเอามาเอ็ดแห่งเอามา เฮ็ดปลาแดกนะครับ คือเข้ากลับมาเก็บไว้กิน เงาๆก็ได้ครับพี่น้องครับมือนี้น้ำโขงของเข้ากับขึ้นอย่างรวดเร็วโอ้ขึ้นไวครับพี่น้องครับโอ้หาดนาบ้านตุล่มนะครับหาดนาบ้านตุล่มนะครับ บ่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ย่ำตอนแรงนะครับผู้ยาผู้ยิ่งกสิลงไปตึกสะดุ้งเต็มเลยครับ เราคกจนแจ้งครับพี่น้องแต่ว่าพวกใส่ลอบใส่ตุ้มนี่ก็ต้องไปใส่ตอนเช้าครับพี่น้อง เฮากับสิมายามตอนแรกโอ้ได้หลายเลยครับสุดละเวิร์ดกินครับตอนนี้ครับไปหาตรงเอาครับพี่น้องหาถ่ายรูปเลยก็ตรงเอาครับโอ้ยสับจะกินครับพี่น้องครับไปเบิ้งบรรยากาศเลยครับ ครับพี่น้องครับวันนี้เฮากับสิลงไปใส่ตุ้มครับพี่น้องครับ
ตุ้มนี่ตุ้มนี่
อ่านี่
อ่า ตุ้มนี่
ใส่ห้าหลังนี่บอก
อะไรนี่แหละใช่ไร
ใส่เนื้อได้สะ
นี่ดิ
ฮะ
นี่นี่
ปลูกมาละ
ถูกแล้วเรียบร้อย
โอ้นี่ครับห้าละใส่ห้าหลังลายใช่ไหมนะ
วาย
โอ้โห
ใส่ลายให้ถึกลาย
โอ้
เอาอีดีเลย ให้หมูว่านี่ก็ได้หลายได้ถึก
เออ
เออ ตุ่มเลยเนาะ
โอ้ ว่าสิมาพันสายไฟก็ยังบ่ได้มาพันอยู่โอ้ขึ้นไปนี่บ่น้ำเดี๋ยวนี้ พอขึ้นไปนี่บ่
ว้าย
โอ้ ครับพี่น้องครับ ตะเวนกำลังสิขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้ ของผู้ใดเนี่ย
จังหวะเป็นพยานเลย
เขามา แซงวะ
จังหวะนี้
ของใช่เจ้าอะไรนะ ครับพี่น้องครับโอ้ไอ้น้องกำลังมาแต่ยามเบ็ดยามมองครับพี่น้องครับ ยามเช้าครับ ตาเว้นก็กำลังสิขึ้น
ระยะ
บรรยากาศคักขนาดครับพี่น้องครับ ตะเว้นครับพี่น้องครับเฮากะสิใส่ใส่ใกล้ๆนี่ดิ
แค่นี้แหละ
ว้า
ผสมน้ำนี่ผสมน้ำครับ
นี่ หากินง่ายๆครับพี่น้องหากินง่ายๆครับ นะครับ
ง่ายได้แหละ
อืม เป็นประเทศมองนี่ผมว่านี่มองขาวๆนี่บอก
เนี่ย
โอ้โห นี่ครับ เบิ่งขั้นตอนการใส่ครับพี่น้องครับ ฝนตกแล้วนี่
เอ้ยฝนดี โอ้ไป
ผสมหัวหารนิดนึงเนาะ
นี่ไป
ใส่หัวหารอยู่มันวะ
เด้ของหาพื้นเสียไว้มันเปียกมัน้
โอ โอ้ห้ามอ่อนพุดปะวะ
ทำมวนเด้
บอก
ทำเปียกบ่ได้เด้ ทำมันนี้มันเหนียวได้มัน
<coughs> มันสิปั่นมันสิเนาะ
ปั้นมันเหนียว
เอาขี้เราบ่ได้บ่เฮ้ยหนู
โอ้ยขี้เหล้ามันคนละอย่าง
ฮะบอก
ขี้เหล้าใส่โพง
โอ้ยอันนี้ก็เป็นแพนะครับเม็ดเหือตู้ลมครับนี่นี่นี่แพน้ำตู้ลมครับ <laughs> นี่ครับอันนี้ก็เป็นแพเหือครับ โอ้ยครับพี่น้องครับตะเวนเล่าวกำลังสิขึ้นครับ โอ้ <laughs> นี่หาอยู่หากินลัดเศร้าครับพี่น้องครับ อืม ใส่ตุ้ม ตุ้มภาษากลางก็เรียกว่าลอบครับ
บ่รอบบ่
ลอบแล้วภาษากลาง ใส่ลอบ เพราะแต่ก่อนนี่ใส่แต่ห้วยวะนี่ เออผมใส่สมัยใส่ตุ้มไปไทย
ถือคือกันอันนี้ก็ตุ้มไปไทยเลย
นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าหน่วยใหญ่ก็ที่ผมไปซื้ออยู่บ้านอ้วนผมเด้
โอ้ผมไปซื้อบ้าน ถ้าบอกผมตัวนี้
อืมอันเนี้ย
เออ
ไปซื้อมาบ่นี่
ซื้อได้
โอ้ก็ได้มาเฮ็ดเอาวะ
บ่แล้ว มันเขาของผมเดี๋ยวมัน เขาที่เขา
นี่นะครับพี่น้องครับ ที่ เข้าบ่เข้านี่ครับนี่มันสิมากินกันอยู่นี่ง่ามันนี้ครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ดิตัวนี้ดิด่างตัวนี้ซะ
ผมเด็ดเอาตัวนี้ เขาดีได้ยังก็ได้
อยู่อากาศว่าผมเห็นเขาถ่ายขายลายอยู่อากาศ อยู่อากาศ
กาศลาย
อ่า
เหนียวอยู่ติดมือติดคนกูได้
ว่าสิไปซื้อไปจากสองหน่วยก่อนนะวะ โอ้หานสะดุ้งมาเฮ็ดแล้วตัวนี้
อ๋อเขาซื้อได้เป็นหมื่นแล้ว
ฮะ
ซื้อปลาได้เป็นหมื่น
ของตะป้องมานี่
เออ
โอ้ครับ ลำละมื่นนี่เหือลำนี่ เหือลำนี่ลำละมื่น <coughs> โอ้พี่น้องครับนี่ ทั้งพุทธนะครับ <laughs> ทางพุทธกำลังสิเกลือปลาครับพี่น้องครับโอ้อันนี้ก็ห่านสะดุ้งครับโอ้เก็บไว้ทั้งหมดนี่แหละครับสะดุ้งกันเลย เศร้าตึกขี้ข้านแบกขึ้นครับเอาแต่ปลาขึ้นระยะ
มายามป่านี่แม่วะ
เสียงเสียงมองไปเนี่ยมองไปดิ ว้ายมันพาไปเลยได้ป่านี่เบาเด้อ <coughs> แล้วพวกนั้นกำลังเกลือป่าครับกำลังเกลือป่าทั้งตึงเบ็ด เอาใจไปเห็นกินเนาะ <laughs> เอามันหวานเอามันหวาน
ได้เด้ ตอนนี้ว่าเขาเขาลงที่บุมาเหรอวะ
ว่า
เขาคลิปมา
ฮะ
เขาลงคลิปเขาว่าได้อยู่เอาให้พอถึงยังไง
บ่ ดูดิครับป่าครับพี่น้องกันป่ามองครับยังมายามก็เอาใส่ใส่ใส่
เย็นเย็น
เอานี่บ่เดี๋ยวนี้เนี่ย ฮะ
อันนี้แล้วใกล้
โอ้
ไม่อยากไก่ให้
นี่ครับพี่น้องครับ ไอ้ตุ้มเอาดีแล้วมันต้องเอาไก่แล้วครับพี่น้องครับเอ้ย
ใกล้นี่แหละ
เออ
ทำนี่ใส่ลูกหลาย น้ำมันขึ้น
เขาเขาบ่ใส่จนลิบบ่
วันนี้ รีบเลย
ใส่รอบกุ้งนี่ใส่ลิบนี่บ่เขา ต้องใส่ให้มันเหลือจากฝ่ามือนึง เหนือน้ำนะ ก็เขาเอาไม้งามนะครับไม้งามหนีบไว้ครับพี่น้องครับบ่ได้มัดไว้บ่อยเนอะ
นี่มันหมดแล้วนี่มัดสอด
อ๋อ โอ้ ครับบ่มัดนี่ว้ายบัดน้ำมันขึ้นครับพี่น้องครับ
มันก็บ่ไปมันคาดเสือกอยู่
น้ำขึ้นน้ำฟองครับปุ้ย
นะพ่อคณะว่าก็ก็จู่ได้แต่ว่าคือคือเขา
เออ ถ้าคนบ่ยกละบ่ออกถ้าคนยกละออก
แม่นพวกเจ้า
คนซูนคนยกบ้างละออก
คนนี้ขึ้นมา
บ่เอากะยาออก <coughs> บ่เอากะยาออกว่ะ โอ้ใส่ใกล้ๆกันนี่ละพี่น้องเอ้ยสามลังนี่ <laughs> เอาปกไว้ เดี๋ยวปลาจะร้อน โอ้มันต้องได้เอาข้ามไม้ไผ่แล้วพี่น้องอันนี้ไม้ไผ่ตู้ล่มได้ดิ <laughs> เออ นะครับพี่น้องครับดี นี่แหละครับการหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ เนี่ย
ง่าย
ถ้าดุถ้ามัน มันต้องดุมันต้องมัน <laughs> คือ คือว่าง่ายๆกับขยันครับพี่น้องครับ ขยันนี่บ่อึดกินครับบ่ได้ขายก็ได้กิน นะครับ อืม
เครื่องอัดใส่เครื่องอัดแต่มีของมี
ดุไปเล่นไปเที่ยวก็ได้เมียหลายครับดุ
เครื่องอัดป่าเนี่ย
ฮะ
เครื่องอัดอันป่านี่ของนี้
อัดอันไหน
อัดป่าผมเมื่อ มันขังไว้หน้า
โอ้จังเลยเนาะ นะครับดูหาอยู่หากินก็ได้ปลาแดกได้ อยู่ได้กินครับดูเล่นคาราโอเกะก็ได้ผู้ชายผู้สาว <laughs> เอ้ย รับเงินวันนี้ไปจ่ายคาราโอเกะพุ่นนะ <laughs> เอาเอาพุ่นหมดตัว <coughs>
นี่แหละ ใกล้กันบ่ดี
นี่ครับแพร่น้ำตู้ลมครับโอ้ยพวกคนขี้กระเดือนนะซับสายไฟแล้วคนที่ออกดัก <laughs> คือว่าบัตึกสะดุ้งมาหมอไอ้ ปอกมันนี่ปะ
นี่จะกลางคืนเลย
บอก โอ้ยสลับเหือสลับเครื่องก็เอาไว้นี่เลยครับ <laughs> อันนี้ของเจ้าหมดเลย เธออันนี้ของเจ้าของครับ ของพระเอกเฮาได้ตัวนี้ครับนี่ทางฟ้าทางควบอยู่นี่ อ่า
เขาบอกมาอย่ามองเลยบ่
สองพันห้าครับรับนี่ครับ <laughs> กี่กายอยู่ว่าพันสองนี่วะ ที่ซื้อไปเฮ็ดนานพักนี่วะ <laughs> เอาใส่แต่พุ่นมาไปดิ โอ้เอาเรียกกันเลยตัวนี้เนี่ย นี่นะครับ เอามันคือเอาไว้นอกเสมอเปิดนี่วะ หมอเปิดมันคือเอาไว้นอกสิ เนี่ยเฮือมันลำนี่ บอกหินะมันคือจอดไว้พี่จ้ะโอ้มันบ่มีมองจับเลยเนาะ
เขาสองสามลำ
โอ้ โอ้ โหมองตาดักเจ้าของมองมาแล้วครับอ่ะเบิกอย่ามองมาเนี่ยเอากูกูมาใส่ต้นมาใส่เดี๋ยวดิ นี่โอ้กามใหญ่ขนาดครับตาด่างครับ บ่มีหนูบ่นะ บ่มีหนูบ่ โอ้ปิงนะให้ปิงหนูบ่ได้กินปิงหนูโดนแล้ววะ <coughs> เอาอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามาครับหาอยู่ให้กินยำเศร้าครับพี่น้องเอ้ย เอ้ยสมัยกินก้อยได้เด้วะ อ่า สมัยกินก้อยได้เด้ ก้อยใส่บะแดงวะ ว่าสมัยกินก้อยได้วะ ป่ายังมันเข้าป่ามากๆบ่
ฟังมากวะ
ป่ามากๆ
คุณมันดึงออกมาแล้วพี่
โอ้มันได้กินเห็นเนาะ มันเคยกินมันเคยเขา เอาหลังที่สาม
เลิกเลิกเลิก
หลังที่สามครับ
ปลาเหี่ยบ่ใส่
ครับเมื่อวานนี่นะครับเชียวเพิ่นก็ลงมายามน้ำกันครับตาเอฟครับช้างเอฟ
ปลาที่มาที่
ว่าว่าโอ้ยป่าตุ้มมันสะอาดโพดว่าซั่น บ่มีขี้ดินเนี่ยเทใส่ขี้ดินทรายไปซอกสวิงมากห่อนไหมโอ้ย
สวิงก็มีอยู่นี่หั่นน่ะลืมบอกเพิ่น
จักแม่นว่ะ
ว่าสวิงก็มีได้อยู่นี่นะ เออมีผู้บอกครับ ส่องไปแล้วปลาลมมีวะ
นี่แหละครับวิธีการใส่ครับพี่น้องครับหักทำไม นะ
โอ้ยใส่นี่สิบตู้ โอ้สิบตู้ โอ้ยง่ายกูนี่ถือจมูกนี่จะถืออะไร ไป ทำเรื่องของกู
มองจักด่างได้ สองตอน
จับเส้น
สองเส้นครึ่งมาดิ สามเส้น
สามสิบครึ่งบ่
เฮ้ยเห็นลายตัวอยู่เลย
เอ๊ะพอได้ปิ้งอยู่ดอก พอได้ปิ้งอยู่ดอก
ลูกสาวอยู่น้ำเจ้านี่บ่ไอ้ ตั้ง
โอ้วิชาก็อยู่แล้วไปฝึกงาน
บ่ ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
ฝึกงานแล้ว
โอ้ ครับทางนี้กำลังยามมองครับ <laughs> ทางนี้นี่กำลังสิใส่ตุ้มครับใส่ตุ้มนี่ใส่ตุ้มใส่กลางเว้นเนาะ ใส่ตอนเช้ายามตอนเย็น
แล้วที่ใช้ได้เลย
<laughs> อ่านี่แหละครับ พ่อหนูนาเจริญ ถ้าไปหาผู้สาวลาวก็เรียกว่าพี่หนูนา <laughs> ถ้ามาหาเมียเขาเรียกว่าพ่ออู้หนูนา <laughs> ถ้าไปสาวคาราโอเกะก็ พี่หนูนาเจริญ <laughs> เจ้ามาจากเท่าเราไปหาผู้สาวคาราโอเกะ กับห้องอ้ายมันล่ะเดี๋ยวโอ้ยสบายโอ้ย เอออ้ายดู <laughs> เออ มาเฮือนเขากันเบี้ยห้องกะเข้าใจให้กะห้องบักเทา <laughs> เออเออ เออ เดี๋ยวนี้ทางตาด่างเรา รับตัดหญ้าทั่วประเทศไทย <laughs> เฮ็ดเอเดี๋ยวนี้เป็นช่างแล้วได้ช่างเฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านกับตาแลเออโอ้หลายตัวเลยดังฮะปรากฏก็มีเลย โอ้ยพอดีปิ้งอันนี้พูดอะปลาเสื่อมเท่านี้ ใส่หม้องน้ำโค้งกับอาบน้ำเมื่อพร้อมครับน้ำโค้งสะอาดครับน้ำโค้ง
อืมของอย่างแบบนี้เนาะ
ป่าดึงเข้าไปบ่อย
ม่วง ขาดกระเจ้า
ขึ้นก็ไป
ใส่
ว่านี่
ม่วงขาดนี่นะ
<coughs> ช่างมันยังแล้วมันก็สมปีมองแล้วอันแต่ก่อนนั้นบ่ได้วัดแต่มองอันนั้นวะ
ขามองขากระเจ้า
มองไอ้ ตะเปอะเราทิมกองไว้น้ำโคกนี่ละมันเป็นมองใช่ดอก
แล้วมาจูดเนาะ
โว้ยแล้วแต่มันจะทิมไว้พุ่นนะ
ที่แรกก็ถึงคือเก่า
โอ้ตุ่มนี่ก็ ดีไปซื้อมาแต่บ้านท่าบ่อสีสงครามบ่ได้พี่น้องตุ่มมัน อ่าหน่วยเท่าไหร่เอ้หนูตาหนูจะซื้อ อู้ก็พอเฮ็ดละเบิดมือก็บ่แล้ว
อ่าทุกคือหนึ่งบ่ได้หลังหนึ่งแล้ว
<laughs> บ่ให้เล่าเลย
เขาให้เล่า
เฮ้ บันทบ่ฮะ ว่างก่อนทางไป อืม
ดูทางตรงนี้บ่ได้มันบ่เข้า
มันบ่มันบ่เข้าห่าง เจ้ายังใส่นี่
<coughs> เฮ้ยทางพุทธครับพี่น้องครับ ทางบ้านดอนรับครับกำลังแจ้งการ นะครับ ไปหาไอ้น้องป้องป้ายสุขุสุคนมานี่ ทางหน่วยงานภาครัฐเฮากาสิแจ้งการ เรื่องพยาธิโควิด สิบเก้า
โอ้บ่ธรรมดาเลยนี่
ไปใส่ไปนังก็ให้อัดดังอัดปากไว้
เอาปล่อยผู้สาวไหม
พยาธิมันทิลอยไปหาผู้อื่น เป็นแจ้งการเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตะเวนกำลังออกครับพี่น้องครับ
เนี่ยบ่ปล่อยผู้สาวไม่เรื่อยเด้
<laughs>
โอ้ย โอ้ย เอาสุดหน้าเล่าเจ้า
ดังยกขึ้นดังหาได้หลายไปเลยละ
บ่ถือปานใดครับ
โอ้โหสปริงผู้เดียวกินเลย
โอ้บ่อยู่ผู้เดียว
โอ้พี่ผู้เดียวสิบ่เบิด
หาเพื่อหาเพื่อไม่อู้ผมบอก
โอ้ย
เพื่อเมียเพื่อเพื่ออยู่ในบ้านพี่เดียว
บ่
ไอ้ผู้น้องเนาะผู้เดียวได้เป็นเลยนี่
ไม่ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวตัวเนาะ
มันสิ้นแล้วนี่ฮะ ใส่ตู้เย็นไว้ไว้โดนลายพัดเน่าไปบุ
ช่าง
ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากะใส่ตุ้มกับเป็นทีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเฮากะพุ่นละครับบ่เที่ยงกะแลงครับขับมือได้ดุกะดุกะยามตอนเที่ยงพร้อมตอนแลงพร้อม จังมาเบิ่งผลงานของเฮาเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> ประมาณสามชั่วโมงครับฮู้ผลครับพี่น้องสิได้หรือว่าบ่ได้ครับพี่น้องครับ ไปนะครับมื้อนี้กะ ไปทำการทำงานแล้วครับมื้อนี้ครับครับพี่น้องครับหากินข้าวกินน้ำครับ ครับ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว โอ้ยครับเมื่อนี้กัน สิลงไปยามตุ้ม ลงไปยามตุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยไปเพิ่มจะขอมาลงก่อนว่า ว้ายว่าสิมือล่มนี่แอวหักได้นี่ หำแห้งปวดอยู่ผมมาแอวหักตืมนะบ่ บ่เฮ้ย พูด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  ดู โดนเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า โอ้ย หลักแรกครับหลักแรกหลักแรก
โคตรแล้วนั่นพุ่นน่ะ
ดู เอ้ยเอาเนี่ยอีกจะคนก็ได้ดิ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเอาเท่เท่กินใจก่อนมันจะแงะไว้
บ่ได้มาดิเตะ เตะไปเรื่อยลง
โอ้ย สีใส่อีกไว้หน่อยเนี่ย
เออใส่ไปอีกครับ
โอ้ยพี่น้องครับ
เสี่ยวเมื่อปล่อยหน้าวะมือแรงนี่ เมื่อปล่อยเอาได้เบิดเลยเอาถังมาใส่
ตัวนี้ก็คักก็เลี้ยวนี่
อันนี้เขาห้องป่าอย่างนี้
เอาออกมา
ป่าบางมาง อาขาวมนบัดผู้ไทยห้องป่าขาวมนมัด
เออปลาขมอนไง
ขาวมนป่าขาวมนป่าบางมาง
ปลาขมอนหรือปลาหน้าได้ปลาขมอน
เสีย เสียกุย
เสียเสีย
เสีย
ฮ่าเสียเสีย
เสียเสียดิปลากุยนี่น้อยปลาน้อยปลาซิวเสียกุย ค่ะให้สู้ หลังแรกได้พี่น้องเอ้ยนี่
นี่ก็เบื้องหลังเลย้
โอ ย
หลังไปยังคักนี่
อะไรตุ้มหน่อยเลยนะ
ของให้นะของเจ้าเจ้าเอาเบื้องหลังพุ่นพี่น้องเบื้องหลังพุ่น โอ้ย
อ๋อมาสอนมาตอบมาคนทุก
อันนี้ก็เมียดแม่บ่นี่นะ ของเข้าบ่ดิ
บ่ของเพิ่น
ของตาซี่บ่
เขาบ่หลายตุ้มมันตุ้มน้อย
สิง่ายง่ายเลยบ่สิ ง่ายอันนี้บ่
บ่ยังมาทันใหญ่ลูกหนูเพิ่นว่าเอาบ่ได้ดอกคนเดียว
โอ้ยเพิ่นได้เบิ่ง
โอ้ยเอาเอาเอาพี่น้องลุ้นครับลุ้น โอ้ย
หลอดออกไป โอ้ยนี่ก็ได้
เดี๋ยวเรามาตรงคลิปพี่นะสองตุ่มได้แล้วเครื่องสอบแล้ว
เฮ้ย อีดอกเอ้ย ปาดเถอะโอ้ยเจ้าตึกสะดุ้งเบิดคืน
บ่รอซุ่มนี่ดอกว่าติ
ตัวคือพยายามมึงสิ
มอเตอร์ไซค์
บ่เอามาเศร้านี่ผมเฮ็ดยังไงสิ
เพิ่นยามไม่เลยเพิ่นใช้ไม่
ผมไปใส่อยุบใต้ผมบ่มี
โอ้ไปแล้วฝาก
โอ้เททิมพอ
ฝากไปฝากฝาก
เอาก็ไม่ตัวสิได้พ่อ
โอ้บ่ได้ไปแล้ว
ไม่หยัง
ปล่อยเลย
โอ้ยเอาบักนาวกับมดแดงมาหวดเด้อเนาะ อีน้องเอ้ยตึงตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงดึง
สองซุ่มแล้วอยู่สาม
โอ้ยข้าวเฮ็ดกระดุ้งให้ค่อยเด้อ
เฮ้ยอยู่ใจมือ
มันบ่ได้ดอกเราว่า
ได้
บ่ได้กูบ่ได้
อุ้
กูบ่ได้ว่าซั่นกูบ่ได้
ย คุณสวัสดีพี่น้องพี่โอ้ยยิ้มได้ไหมยกว่าได้
บ่ถือก็ยังมา บ้า
ว้า
ยกโป้ยกเป้นี่แหละ
เอามาให้เจ้ายามตุ้ม
ยามยังบ่มีเงียลงมา
ถ้าเอาน้ำลงหนูเขาเด้
โอ้ยขอยาวเลย
พูดน่ะ
เธอละให้กระเทียมไปดิ
อืม
โอ้ลอยน้ำนี้ผม
ตัวเดียวนึงยามันปล่อยมัน
โอ้ยยามันเด้อไปดู
นะครับมื้อนี้นะครับเห็นว่าป่าบันทึกเข้ากับมายามตอนเที่ยงโอ้ยทางบ้านไม่เท่าฝนตกแล้วทางคุณ
มันไม่เอาฝนตกแล้วมาตี
ทั้งบ้านไม่เท่าคน
บ้านไม่เท่าน้อยครับฝนตกแล้ว
เราบอกว่าดึงขึ้นไปโลดแล้วว่าให้อาจารย์ย่านนั้นนี่ให้
จังไดไอ้
เออเจ้าบ่เอาเฮ็ดจังใด
กันเจ้ายกสะดุ้งจนงามขาหล่นมาได้โซสิได้ซ้ำ
แม่น
เห็นเมื่อเห็น
น้ำมันเริ่มแดงแล้วนี่ไปไปลุงหนูยับ
โอ้ยยับจะได้จับถังจับถึงแล้ว
เอาเราบอกตูดขึ้นไปจะสีโลด
ตู้แล้วผู้ใดสิจมบันไดเหล็ก
อืม
โอ้มันต้องมันสี่ห้าคนอยู่เลย
มึงจะโจมบ่
เด็กน้อยลงมากก็
เรามาสักก่อนมือแรงเราบอกอยู่แล้วมือแรงจะง่ายโอ้เหี่ยวเบิดโว้
สองคนดึงมันคือบ่ง่ายแท้
ไปหาเนี่ยแล้วแล้วว่า
ลูกเบิดประตูเลย
โอ้ย
โอ้หลังนี้ก็ถึงขนาดเลย
บัดละโลไปสองโลพอดี
แล้วลงรถ เฮ้ยบัดเรียกกัน อาจารย์แล้วลงกันนี่เนาะ
เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้เจ้าเจ้าเสียนั่นบัดนี้บ่มันเต็มกระป๋องกระป๋องปานนั้น
เทเททิมเททิมเมื่อวานนี่เพิ่นยังเทลงที่ทราย
เฮ้ยพี่ทิมวะ
เฮ้ย
ที่เต็มใจอยู่หัน
บ่เป็นอาจารย์มาดิ
เออ
กระตาน้อยโพด
ไอ้ ลูกน้องเพิ่นหันไอ้
มันเอาตะก่อน
ทีมงานเพิ่นไอ้ตาเป็ดได้ขึ้นไปหาเครื่องอยู่เทิงสิเฮ็ดหยังวะซั่น อันนี้ไปเอากวบเพื่อหนาตะนุ ฝากกวบเพื่อหามา
ปลากวบเหือมาคิดแล้ว
อยู่ใส่
อันนี้ฝากกวบเครื่องหนะ
ว่า
บอกว่าเดี๋ยวมันก็ตายหัน
เพิ่นสิใส่ไว้อีก
ใส่เบามือเลี้ยงเถอะมือเลื่อน
อืม แม่นควบเจ้า
มือเลี้ยงซ้ำเก่านี่
แม่นควบ
ถือครับ
นั่นแหละครับนี่มันก็ใส่ไว้อีกครับพี่น้องเอ้ยใส่ไว้อีกใส่ไว้อีก
เราใส่รถนะ
โอ้ทั้งพี่ก็ขนาดเด็กครับ
ว่าสิลงมาใส่เพิ่นว่าไปใส่เฮ็ดหยัง
เออ แต่ชี้ไปใส่ไว้หัวเคลื่อนนั้น โอ้กินเดี๋ยวมาลงมาใส่แต่เช้า
มันบ่ถึก
โอ้ยผมไปใส่พุ่น
ว้า
ได้สี่ห้าตัวหวยว่ะ
บ่ถึกที่ญี่ปุ่น
หืม
เอ้าข่อยใส่เมื่อวานนี้มันน่ะข่อยใส่ผู้เดียว
ดึงขึ้นมาฮอนมองนี่ก็ได้แล้วนี่เนาะ
เอาสิ
ดึงขึ้นมามองนี่ก็ได้นะ
ข่อยใส่ผู้น่ะบ่
ค่ะว่าดึงขึ้นไปวางเก้าหั่นแหละ
นี่เอาท้ายมันลงนี่เนาะ
จ้า
อืม
เอาหัวมันเข้าหั่นเอาท้ายมันเวอร์ออกหั่นคือเก่าคือปีกายนี่
เออเออ นี่ตัวนี้มันก็สิมานี่นี่
บันไดเล็กกันเลยไปหัน
เออ
เออบันไดเล็กก็สิอยู่วางหั่นข่อยก็สิลงจอมลงนี่
จมลูกใส่
นี่แหละจอมลงวางนี่แหละ
โอ้ย
ปึ๊บนี่ครับปั๊บลงไปเอออาหารอร่อยลงไปทีนี้
บอกว่าจะเฝ้าใจให้เอาดึงขึ้นไปสักก้อน
เออ
ใครที่ก็จะดึงก็ได้ที่เป็น
เหือหั่น
โอ้บ่แพ้บ่
หยัง
อยากใจแล้วจึงดึงก็ได้
แพ้เตี้ยบ่แพ้
ที่ดึงได้บ่เจ้าเบิ่งก่อนนะ
ถ้าเป็นบัดบัดมันไหลไปรถเอาบ่อยู่รถ
บ่เห็นว่าสวดนั่นยังไหลเอาบ่อยู่เลย
จักเจ้าสิบ่เล่นบ่
บ่อยู่เด้ ดึง
บ่แลก็ดึงยกกันขั้นใดหะน้ำ
ดึง
เออเจ้าสิยกขั้นใดขึ้นบ่เอา
ยกตัวนั้นไม่ตัวนั้น
โอ้เว้าง่าย
แล้วก็ลากไปน้ำเลยแหละลุงโม
เหมือนของเราเฮ็ดลงไปหาทุกคนยังว่า สามสี่ คนเอาขึ้นมา
มันต้องสองคนดึงเสือก
เออแม่น
บาดอีกสองคนพุ่นละคนนี่มันดึงขันไดไว้นี่ยกขันไดนี่
แม่นคุณเจ้า
แค่แต่เล่ายังว่าผู้เดียวแล้วว่าจะสิไปย่างนะแล้วว่าหานัน
มีแต่บ่ยากเลยเรา
ไปห้องเอาเด็กน้อยให้นะเด็กน้อยบ่มีบ่
บ่มีค่ะ
บ่ไปเฮ็ดอันนี้งาน
เอาไปงานเบิดเด้
เอ็มขับรถบึ้มบึ้มมาอยู่อยู่ค่ะ
เฮ้ย
จะโอนตัวป่าเนาะค่ะเนาะคัดกระดูกหนูก็สิได้ซ้ำนี่แหละค่ะ
กูปลาเป้าก็มีเป้า
อาจารย์
ยังได้แล้วใส่ตุ่มมีโย่หัน มันบ่เว้าเลย ถ้าบ่ใส่ตุ่มหัน
ไปตูดตูดตูด ค่อยเศร้าแหละโควิดโควัดก็ได้
มันตู้มันตู้ ตู้ตู้ ยกบันไดก็พอตาย
นะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับกระจากลาพีจากลานอกกันไปสำนีครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับตู้ลมพาเลาะในการเอ็ดคลิปแบบบ้านๆปันพีปันน้องได้เบิ่งครับพี่น้องครับครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีกินหวานบชบนันคอยร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ อันนั้นมัดใส่ลักเท่า นี่ตอกสะดุ้งนี่ก็มัดใส่ลักสะดุ้งนี่เตี้ย ตอกลักนี่ครับมัดเอากิ้วๆใส่พุ่นแล้วก็มามัดใส่ลักเลย อ่านี่ตึกมองได้แต่สิก้อนผ้าสะดุ้งนี่นะครับ เอามาใส่พี่นะมันมาเป็นหมู่อยู่